จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า เนี่ยย่างตรงโค้งแล้วก็ตรง ก็ถึงบ้านหลังอันเพื่อนบ้าน แล้วก็มองไป มองที่มีตู้จดหมายน่ะจ้ะยืนรออยู่ตรงนั้นน่ะ ไปจ้ะ ไปส่ง สาวเอียดิดกับลูกชายอักเซน ไปรอรถโรงเรียนจ้า อิหยังล่ะลูก โอ้ยซากนก อย่าไปจับ เดี๋ยวสิบ่สำบาย แล้วก็เดิน ไปส่งลูกก็ไปกลับมา คิดว่าออกกำลังกายยามมื้อเช้าสดชื่นสดชื่นจ้าธรรมชาติธรรมชาติได้จ้า อยากกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดโอ้ยฝนบ่ตกเห็ดก็บ่ออกดอกจ้ะ ฝนบ่ตก มุสามันแห้ง เห็ดบ่ออก <laughs> เห็ดบ่ค่อยออกหลายปีนี่ หมากไม้ กะบ่หลายปานใด แต่ว่ากะไปเก็บอีก <laughs> ไปเก็บหมากไม้อีก ไป เฝ้าเก็บเลยจ้ะเพราะว่า ไม่ผู้ใดจับ กล้อง ให้ถ่าย คลิปให้ ลูกสาวไปโรงเรียน <laughs> อู้อักเซนอยู่ ย่าง กระเวิงกระเวิงไปก่อนโมง เนี่ยตรงแล้วก็โค้ง แล้วก็ตรง นั่นเห็นหลังคาบ่จ้ะนั่น หลังคาน่ะ หลังคาหมอง นั่นล่ะจ้ะ เพื่อนบ้านแล้วก็ข้างๆ ซ้ายขวาก็เครื่องบ้าน ทางนี้ย่างบ่ไกลจ้ะมารอทางใหม่ทางสิไปร้านค้านั่นล่ะจ้า ที่ลูกสาวปั่นจักรยานนะจ้ะ <coughs> แหบคอแหบแหบ แม่ก็บ่ได้ถือหน้ามาจีบนะ คอแหบ ดอกไม้ สีชมพู หญ้าอันเขาเจ้าขอบขอบทางนี่ คือให้มันแบบธรรมชาติ มีดอกไม้เสร็จแล้ว ค่อยแบบว่าให้มันขึ้นมาแบบธรรมชาติเขียว มีดอกไม้เขียวชอุ่ม ค่อยตัดทีหลังจ้ะ รถตัดหญ้าก็มาตัดทีหลัง ถ้ามันขึ้นสูง บ่ย่างไกลเด้อจ้ะ ย่างใกล้ๆ บ้าน <coughs> ไปเดิน ฟังเสียงนกยามมื้อเช้าจ้า จิบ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 เนี่ย จิบจิบจิบ 7 โมงเท่าไหร่ลูก 7 โมง 15 แล้ว 7 โมง 32 32 33 รถโรงเรียนก็มารับแล้วจ้ะ อันนี้ก็ไปยืนรอ <coughs> เห็นบ่จ้า เพื่อนบ้าน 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 เห็นบ่ มายืนรอโรงเรียนตรงนี้จ้า เพราะว่าทางนี้ก็มีเด็ก เด็กน้อยยืน หมู่ลูกสาวนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็มายืนอยู่นี่ล่ะ เด็กน้อยก็มายืนอยู่นี่ล่ะ มาส่งลูกซุมื้อล่ะจ้ะ ถ้ามื้อใดไปทำงาน ก็เอารถ ขับรถมาจอด ให้ลูกมายืนรอ ใกล้ๆ รถโรงเรียนมา มารับลูก ขึ้นรถโรงเรียนรัตนาค่อยขับรถไปทำงานจ้า มื้อนี้บ่มี ก็ไปเก็บหมากไม้เก็บเห็ดเลยจ้ะ มื้อนี้ จ้า ยืนรอตรงนี้ หม่องตู้ไปรษณีย์ นี่ก็บ้านเพื่อนบ้าน บ้านเพื่อนบ้าน นี่ก็บ้านเพื่อนบ้าน ฟัง รถก็จอดไปทางนี้ ไม่ต้องรีบหรอก ไม่ใช่ ยังไม่ถึง รถก็จอดไปทำงาน ใบไม้จ้ะ ตุ๊กตาเพิ่นกินหญ้า <laughs> กินใบไม้ ย้านตุ๊กตาเพิ่นหิว <laughs> อะไรร่วงลงมา ระวัง <laughs> ระวังตกขอบทาง มายืนรอตรงนี้ละจ้า ยืนรอรถโรงเรียนค่ะ บ้านเพื่อนเพิ่นอยู่ บ้านเพื่อนเพิ่นอยู่หั่น เพื่อนเพิ่นก็มารอรถด้วยกัน โรงเรียนมาแล้วจ้า รถโรงเรียนมาแล้วจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana JanssonSweden ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊าย